สวัสดีครับ เดี๋ยววันที่ 6 นี้เราจะประกาศผลคะแนนนะครับ 6 หรือ 7 แล้วแต่นะครับ กิจกรรมใครกิจกรรมมันนะครับ ไปที่วิธีนะครับ ก็คือไปที่ระบบ control กลางเนาะ user password ก็มีกันอยู่แล้วทุกคนนะครับ จากนั้นก็ไปที่บันทึกผลคะแนน แล้วก็ไปที่ผมไปที่รายการตัวเองเนาะ พิมพ์เลยอย่างนี้นะครับ แล้วก็ผมจะกรอกข้อมูลของการแข่งขันสร้างการ์ตูนเรื่องสั้น Comic Step นะครับม.1 ถึงม.3 เนาะ คลิกที่บันทึกผลนะครับ จากนั้นใส่คะแนนเข้าไปอย่างนี้ <coughs> ผมก็ใส่ อันนี้ก็ใส่สมมติว่าชนะเลิศเราจะได้คะแนนจากกรรมการมาเนาะ 89 88 87 1 2 3 เราได้อย่างนี้เนาะ จากนั้นก็ใส่ไปเลยครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วกรอกเสร็จแล้วก็กรอกทุกทีมนะครับ อ๋อ ทีมที่ไม่แข่งก็ไม่ต้องกรอกนะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันถ้าเราใส่แดด ใส่แดดมันจะสมมุติว่าไม่มีคะแนนนะครับ ไม่แน่ใจถ้าไม่มีคะแนนจะต้องกรอกยังไงอาศัยศูนย์ไปแล้วกันนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้แข่งขันอะไรประมาณนี้ทีมไม่มาอย่างเงี้ยนะครับ กรณีไม่เข้าแข่งขัน สามารถลบโรงเรียนหรือกำหนดคะแนนเป็นลบ 1.00 ได้โอเค เราก็ 1.00 ตามนั้นนะครับ ตามที่เขาแนะนำมานะครับ อ๋อ ต้องลบด้วย ขอโทษ ลบด้วยนะครับ ลบ 1.00 แล้วแต่ตามนั้นนะครับ สมมติว่าโรงเรียนนี้ไม่ได้มาเนาะ เราก็บันทึกคะแนนไปเลย เสร็จแล้วก็ หลังจากนั้นเราก็จะมีตรงนี้นะครับ ตรวจสอบยืนยันผล เราก็คลิกที่ตรวจสอบยืนยันผลนะครับ การตรวจสอบยืนยันผลตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดแน่ใจแล้วว่าคะแนนถูกต้องนะครับ ตรวจสอบอีกทีนะครับ คะแนนถูกต้องเราไปคลิกที่นี่แล้วก็ประกาศผลนะครับ แล้วก็บันทึกอีกทีนึงนะครับ แค่นี้นะครับประกาศผลเสร็จสิ้นก็คือประกาศผลจะขึ้นอย่างนี้นะครับ1รายการอย่างนี้นะครับ จากนั้นถ้าสมมุติว่าคะแนนผิดหรือว่ายังไงเนี่ยเราก็สามารถยกเลิกได้ที่นี่ ถ้าเกิดยกเลิกก็ดูให้ดีนะครับ ถ้ายกเลิกแล้วอาจจะโดนร้องเรียนได้นะครับถ้าเราประกาศไปแล้ว เพราะฉะนั้นก่อนที่จะประกาศผลเราเช็คให้ดีก่อนนะครับ ไปผมยกเลิกนะครับ วิธียกเลิกนะครับ จากนั้นก็ไปที่ลบเลยนะครับ ตรงนี้นะครับถังขยะลบไปเลย รายการนี้ก็จะเป็นการประกาศผลเป็นศูนย์รายการ แต่ต้องดูด้วยนะครับว่าเขาดูกันไปกี่คนแล้ว ถ้าประกาศผลไปแล้ว คือเขาดูไปแล้วเขาถือว่าเขาชนะเลิศนะครับ เขาก็จะมาร้องเรียนนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ วิธี